เรามากันถึงเรื่องของ Le vocali นะคะ Le vocali คืออะไร คือสระค่ะ สระ สระมีกี่ตัว มีทั้งหมด ห้า ตัว มีตัวอะไรบ้าง A E I O U ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเติมคำดูนะคะ พอเราเติมตัว R เข้ามาปุ๊บ คำนี้ก็จะอ่านออกเสียงว่า ala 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 แปลว่าปีกค่ะ เช่น ปีกนก ปีกไก่ ปีกเป็ด คำต่อไปค่ะ เรามาเติมสระตัว R กันอีกนะคะ P A L L A ออกเสียงว่า palla แปลว่าลูกบอลนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ B A N A N A ออกเสียงว่า banana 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 ก็คือกล้วยนั่นเองค่ะ สระตัวต่อไปค่ะ A P A R A pera pera แปลว่าลูกแพรนั่นเองค่ะ เรายังอยู่กันที่สระตัว A นะคะ ต่อไปเราไปลองเติมคำกันค่ะ N E V E neve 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 แปลว่าหิมะค่ะ คำต่อไปที่เราจะเติมสระตัว A นะคะ M I E L E miele miele แปลว่าน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปต่อที่สระตัวที่สามนะคะ E E ลองมาเติมคำกันค่ะ F I L O filo filo แปลว่าเส้นด้าย ลวด เส้น คำต่อไปค่ะ V I S O viso viso ใบหน้าค่ะ คำต่อไปค่ะ F I O R I fiori fiori คำนี้เป็นพหูพจน์นะคะ แปลว่าดอกไม้ ดอกไม้หลายดอก เพราะเป็นพหูพจน์ค่ะ เรามาถึงสระตัวที่สี่กันแล้วนะคะ O O ไปที่คำศัพท์กันเลยค่ะ O S S O osso osso แปลว่ากระดูกนั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ C O R O N A Corona Corona ก็คือมงกุฎนั่นเองค่ะ ไปเติมคำกันต่อเลยค่ะ U O M O L'uomo L'uomo ผู้ชาย เรามาถึงสระตัวที่ห้าแล้วค่ะ ตัวสุดท้าย U U ไปเติมคำกันเลยค่ะ L U N A Luna Luna พระจันทร์ ไปกันต่อเลยค่ะ Z U C C A Zucca Zucca ฟักทอง G U F O Gufo Gufo นกฮูกนั่นเองค่ะ อ่ะเราหมดสระไปทั้งห้าตัวแล้วใช่ไหมคะ มีตัวอะไรบ้าง A E I O U อ่ะ เรารู้สระไปห้าตัวแล้ว แล้วเรายังได้รู้เกี่ยวกับคำศัพท์พร้อมรูปภาพด้วยใช่ไหมคะ ทั้งหมด สิบห้า คำ ได้รวมอยู่ในคลิปนี้แล้ว ลองฝึกกันดูนะคะ ลองฝึกกันบ่อยๆ ฝึกออกเสียง ฝึกเขียน สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังฝึกภาษาอิตาเลียนกำลังเรียนรู้อยู่นะคะ ยินดีมากค่ะ มีคำถาม คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ